ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม Lumiair นะครับ วันนี้เนี่ยอยู่ในเกม ที ที บี หรือ ToiletTowerDefense เหมือนเดิมเนาะ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละครใหม่ในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นตัวละครที่เราจะต้องเติม Robux นั่นเองนะครับผมนะนี่ตัวนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ ดี พี เอส เนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์มากนะครับ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะ เป็นอา splash ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะในคลิปนี้นั่นเองเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะ โอเคครับก่อนจะไปเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ Bew PaKorn นะฮะสำหรับตัวละครเจ๋วๆเก่งๆตึงๆ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครดีๆเนี่ยลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมนะไปหาซื้อหาดูกันได้นะครับ ค่อนข้างถูกมากนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับ โอเค ก็ไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะโอเคครับ คนดูตอนนี้อยู่ที่ Trading Plaza นะ ก็เดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่าถ้าเราจะซื้อเป็น gem นะคนดู เจ้าตัวละครนี้เนี่ยมันจะขายกันกี่ gem นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยนะครับผมเนาะ นะครับเดี๋ยวเราเลือกอ่าระดับอันนี้นะครับผมอ่าอยู่ไหนวะโอ้นะครับโอเค เจ้าตัวนี้เนี่ยเข้าไปดูสักนิดหนึ่งครับ เฉลี่ยนะคนดูอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน เพชรนะสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ ขวานใหญ่ตึงๆนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับ เฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะว่าเจ้าตัวค้อนตึงๆเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะคนดูนะ โอเคเจอกันในเกม ก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผม พี่ขอแนะนำเว็บนี้เลยนะ Bew PaKorn นั่นเองนะครับผมนะ มีตัวละครใน ToiletTowerDefense ให้เราเลือกซื้อมากมายนั่นเองนะครับผมดูนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก Skibidi Tower Defense นะครับให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวแว่นตึงๆ แล้วก็ยังมีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เลือกซื้ออีกมากมายเหมือนกันนะครับผมนะ สามารถกดคลิกแล้วสั่งซื้อได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี map Blox Fruits นะครับ เป็นบริการขายไก่ตัน Blox Fruits นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับผมนะ บริการดีปลอดภัยไว้ใจได้แล้วก็ส่งไวทันทีนะครับผมนะ ต้องร้านนี้เลยนะครับ Bew PaKorn เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถมาสั่งซื้อกันได้นะคนดูนะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะก็ผมก็ได้ทำการไปฟาร์มตรงฟาร์มตังมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเจ้าค้อนใหญ่ๆเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับเอ้ยทำไมมันเหมือนมีวงเดียวนะคนดูวงแดงวงเดียวเลยอะเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอ้โหเทจัด ตี เฮ้ย มู่ไหมคนดูอ๋อโดน stun ได้ด้วยนะ ระยะมันเล็กมากนะครับช่วงต้นเกมนะน่าจะเป็น Full แอล อี นะคนดู เออเนี่ยไอระยะแดงเนี่ยทุบทีก็โดนหมดเลยนะครับผมนะ อัพขั้นแรกโอ้โห อัพขั้นแรกอยู่ที่ เก้าพัน นะครับแต่ damage เริ่มมาเนี่ยโคตรเวอร์นะครับ สามหมื่น นะคนดู damage ขั้นแรกอยู่ที่ สามหมื่น นะโอ้โหแต่ก็โดน stun ได้ปกตินั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะโห damage เริ่มมา สามหมื่น oh my god โคตรโหดเลยนะครับมี cooldown อยู่ที่สองวินะแล้วก็มีระยะอยู่ที่สิบสองนั่นเองนะครับก็คือระยะเนี่ยสั้นมากนะคนดูนะครับบอกเลยว่าตึงมาก นะครับก็คือมันโดนหมู่นะสำหรับเจ้าตัวละครนี้เพราะว่ามันโจมตีเป็น splash เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองอัพกันดูนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไหมนะใช้ เก้าพัน เนาะ โอ้ยมีดาวเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีระยะเพิ่มขึ้นนะคนดูนะ นะครับ damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ หกหมื่น กันเลยทีเดียวนะครับผมนะ หกหมื่น cooldown ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่สี่สิบนั่นเองนะครับเฮ้ย อ๋อ มันมีวงเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นน่าจะเป็นวงดาวแหละถ้าถ้าผมเดานะ วงโจมตีเป็นดาวนั่นเองนะครับผมเนาะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตึงจัดๆเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมวางเจ้า spider ตรงนี้เพิ่มแล้วกัน ไม่งั้น อ่าเก็บมอนที่มัน ไอ้นี้ออกไปนะ โอเคครับคุณดูอัพเข้าต่อไปเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กันเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างเยอะนะ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดกับเรื่องเลยนะครับโจมตีเป็นดาวด้วยเนาะ นี่พ่นดาวออกไปโอ้ยแล้วดาวเป็นแบบ splash ด้วยนะคุณดูโดนไล่ตัวนะแต่ก็โดนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ไล่ตัวอยู่นะครับสำหรับ วงโจมตีดาวนะโหโหดจัดนะครับผม หน้าตาก็กวนส้นตีนอยู่แล้วนะครับตัวละครนี้โหดจัดเลยนะ นะครับนะ นี่ โอ้อัพเข้าต่อไปนี่อย่างแพงเลยนะก็เดี๋ยวเรารอตังค์สักหน่อยละกันนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะคนดูนะโอเค โอเคครับคนดูตอนนี้ก็ผมก็มีตังค์แล้วนะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นั่นเองนะครับเราจะลองอัพกันเลยนะผมเดาน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนะคนดู เรียบร้อยนะครับตามที่คิดเลยอุ้ยเปลี่ยนจากค้อนเป็น ธนู ธนูตึงๆนั่นเองนะครับโอ้ยโหดจัดโอ้ยไม่ใช่นี่ว่ามันโจมตีสามรูปแบบเลยนี่ว่า เป็นดาวเป็นธนูแล้วก็เป็นแบบ โอ้โหแล้ว <laughs> damage ร้อยพันหมื่นแสนแสนแปดโอ้โห cooldown ที่หนึ่งนะครับระยะเจ็ดสิบ แล้วก็อันนี้อยู่ที่สิบสองนะครับโอ้โห โหดมาก สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมาสุดๆเลยนะครับนะเห็นป่ะมันโดนหมู่นะครับเนาะ เมื่อกี้โดนประมาณสามตัวนะแต่มันไม่ได้โดนแบบ full แอล อี อะไรนะครับแต่มันโดนแบบโดนเป็น splash นั่นเองนะคนดูก็คือโดนแบบ อ่าถ้ายืนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็คือโดนนั่นเองนะอันนี้เอฟเฟกต์มันนะครับผมเนาะประมาณนี้ นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรตึงนะครับผม โคตรตึงเลยนะเห็นป่ะเห็นป่ะอันนี้โดนมาสามตัวนะครับแล้วก็มีคอร์สโอดินด้วยนะโอ้ damage เป็นแสนอะคือแบบ เวอร์นะครับ ไม่รู้ว่าวางได้กี่ตัวนะคนดูโอเคตอนนี้ได้วางได้สามนะครับ สี่นะ ห้า ห้า เดี๋ยววางนี่ห้าโอ้โห ห้าละ ห้าละหกโอ้โห วางได้หลายตัวมากนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรตึงนะครับสำหรับเจ้าตัวละครใหม่นะคนดูนะ ก็จากหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นตัวลูกบอลนะคนดูลูกบอลถือธนูนะ บอกเลยว่าตึงจัดร่างแรกเนี่ยก็จะถือค้อนนะครับร่างสองเนี่ยถือดาวร่างสามเนี่ยถือธนูบวกค้อนบวกดาวโอ้โหเยอะจัดนะครับสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันโหดมากนะมันมีอะไรที่ครบมากนะครับแล้วก็ damage เนี่ยโคตรตึงนะครับค่าบงค่าบอสนี่บอสมาได้แบบโดนทีเดียวนี่ ถึงไส้ถึงพุงกันเลยทีเดียวนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเล่นตัวละครใหม่อย่างเจ้าปุงปุลินนะครับผมตั้งชื่อให้เลยนะบอกเลยว่าตึงจัดนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับก็ไปหากันได้นะราคา gem ก็ประมาณ สี่พัน เพชรนะครับหรือถ้าไม่อยากหาอยากซื้อก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้านพี่บิปกรณ์นั่นเองนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย โคตรโหด